ในหน่วยอาชีพในฝันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่และสถานที่ทำงานของอาชีพต่างๆกันค่ะ
Teacher.
คุณครูเป็นผู้สอนให้นักเรียนของตนเอง มีความรู้ความสามารถ เพื่อใช้เป็นเครื่องมือประกอบสัมมาอาชีพของเขาในอนาคต สอนให้นักเรียนเป็นคนดี คิดดี ทำดี เด็กๆคะ ที่ทำงานของคุณครูอยู่ที่ไหนคะ อ่า ที่โรงเรียนใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ
Doctor.
หมอ
มีหน้าที่คือเป็นผู้ตรวจค้นคว้าโรคและความผิดปกติของร่างกายและจิตใจ สั่งยาและให้การรักษา มีบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบต่อสุขภาพของประชาชน แล้วที่ทำงานของคุณหมออยู่ที่ไหนคะเด็กๆ อ่า ที่โรงพยาบาลถูกต้องค่ะเด็กๆ
Nurse.
พยาบาล
เป็นผู้ช่วยคุณหมอ มีหน้าที่ในการประเมินปัญหาสุขภาพเบื้องต้น ดูแลและให้การช่วยเหลือ เพื่อให้ผู้ป่วยปรับตัวได้ไปสู่การปฏิบัติแผนการรักษาของแพทย์ค่ะ แล้วที่ทำงานของนางพยาบาลอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องค่ะ โรงพยาบาลค่ะเด็กๆ ที่เดียวกับคุณหมอนั่นเอง
Police.
ตำรวจ
หน้าที่ในการดูแลทุกสุขของประชาชน ดูแลป้องกันและปราบปราม ไม่ให้เกิดภัยอันตรายค่ะ และที่ทำงานของคุณตำรวจคือที่ไหนคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ สถานีตำรวจหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือโรงพักค่ะ บุรุษไปรษณีย์เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ส่งของถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการบริการส่งจดหมายและพัสดุภัณฑ์ต่างๆค่ะเด็กๆ แล้วสถานที่ของบุรุษไปรษณีย์คือที่ไหนคะ อ่า คือไปรษณีย์นั่นเองค่ะเด็กๆ
Fireman.
นักดับเพลิง
มีหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุไฟไหม้และพื้นที่ประสบภัยต่างๆ ที่ทำงานของเขานะคะ ก็คือบ้านเรือนประชาชนที่เดือดร้อนนั่นเองค่ะเด็กๆ
Farmer.
ชาวนา
มีหน้าที่ปลูกข้าวทำนาให้กับคนไทยและส่งออกต่างประเทศ สถานที่ของชาวนานะคะ ก็คือที่ทำนาค่ะ คือนาข้าวนั่นเองค่ะเด็กๆ
Soldier.
ทหาร
ทหารมีหน้าที่ปกป้องดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ประชาชนและประชาธิปไตยให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข สถานที่ทำงานของทหารนะคะ ก็คือกองทัพนะคะเด็กๆ
Chef.
พ่อครัว
มีหน้าที่ทำอาหารและคิดเมนูใหม่ๆ เพื่อให้ถูกใจลูกค้าและถูกหลักอนามัย สถานที่ทำงานของพ่อครัวนะคะ ก็คือในครัวนั่นเองค่ะเด็กๆ คำถามท้ายบท ข้อที่หนึ่ง อาชีพไหนนะมีหน้าที่รักษาคนป่วย เวลาเจ็บป่วย หนึ่ง คุณตำรวจ สอง คุณครู และ สาม คุณหมอ เด็กๆมาช่วยคุณครูคิดสิคะ ข้อที่ถูกต้องก็คือ คุณหมอนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อสอง อาชีพไหนนะมีหน้าที่จับผู้กระทำความผิด หนึ่ง เชฟ สอง คุณตำรวจ และ สาม ชาวนา ข้อไหนคะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือคุณตำรวจนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย อาชีพไหนนะ มีหน้าที่สอนนักเรียนและให้ความรู้ หนึ่ง คุณครู สอง ทหาร สาม นางพยาบาล อาชีพไหนคะเด็กๆ ช่วยกันคิดหน่อยเร็วค่ะ ข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือคุณครูนั่นเองค่ะเด็กๆ